เนี่ยสีม่วงสวยมากเลยอ่ะ อยากได้ต้นละสองร้อย
ตอนนี้นะคะเราจะมาที่ตลาดต้นไม้ที่ตลาดวัดพระเงินค่ะ ก็จากถนนเส้นนี้เข้าไปอีกประมาณ ไม่ไกลนะคะ จากปากทางเข้ามาก็น่าจะหนึ่งกิโล เข้ามาทางเดียวกับวัดป่ามณีการเลย แต่ว่า ตลาดต้นไม้ซอยพระเงิน วัดพระเงินจะถึงก่อน ถึงก่อนเยอะเลย ตลาดขายส่งต้นไม้พระเงิน อ่าซอยวัดพระเงินนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาอยู่ในอาณาจักรของตลาดต้นไม้ซอยพระเงินแล้วนะคะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่า ร้านใหญ่ๆอยู่ในในดงในจักรวาลเนี้ยค่ะ เยอะแยะไปหมดเลย แล้วก็ที่นี่ ก็หนาแน่นพอสมควรเพราะว่าลูกค้าเยอะค่ะ แล้วก็ วันนี้เป็นวันเสาร์ด้วยนะคะ คนย่านนนทบุรีกาญจนาภิเษกเขาก็จะมาซื้อต้นไม้กันที่นี่ค่ะ ก็เดี๋ยวเราแวะเข้าไปดูร้านนี้กันนะคะ เพราะว่าเขาจะมีดอกหน้าวัวเยอะเลย ชอบสีเนี้ย เดี๋ยวให้ดู อยากได้สีม่วงเขา อยากได้สีม่วงค่ะ เนี่ยสีม่วงสวยมากเลยอ่ะ อยากได้ต้นละสองร้อย หน้าวัว อุ๊ย อุ๊ย ไปดูสีม่วงอ่ะ อุ๊ย แต่ละ หน้าวัวสีม่วง หน้าวัวสีม่วง เอ่อ ต้นเท่าไหร่คะ
ตัวไหนครับ
สีม่วง
สองร้อยครับผม
หรอ โห สวยจังอ่ะ มันอยู่ได้นานไหมคะ
นานครับน้ำวัวเลี้ยงง่ายครับผม
หรอ โห สีม่วงออก อื้อหือ ไม่เคยเห็นเลยอ่ะ สองร้อยหรอ โห น่ารักจัง ร้านนี้จะเน้น โห หน้าวัวเยอะแยะเลยอ่ะ แล้วก็หลากสีด้วย ร้านกำไร กำไร กำไรทอง ก็ เวลานี้ไม้สวย นี่ค่ะ ก็ หน้าวัวแคระ สองร้อย ก็เอาไปแล้วก็สวยเลยเนาะ หลากสีเนาะ สวยค่ะ ก็จะมีตัวเล็กตัวใหญ่ เล็กพันใหญ่เดี๋ยวเราไปลุย โห สวยไหม สวยเนาะ ดอกเบ้อเริ่มเลย ชอบตัวเล็กๆอ่ะ น่ารักดีดู ตาลาย ค่ะ ร้านนี้ก็สวยนะ เข้าใจว่าร้านนี้จะเป็นไม้นอก ซะเยอะเนาะ แล้วก็มีตะบองเพชรด้วย สวย นี่นี่ให้ดูตัวนี้ค่ะ นี่ปะการัง นี่คือชื่อต้นปะการัง ฟอร์มเขาจะเป็นฟอร์ม tree อะค่ะ เป็นฟอร์มต้นไม้เห็นไหม เนี่ยค่ะ สวยนะ น่ารักดี ก็อันนี้ก็จะอยู่ได้ยาวๆเหมือนกันนะคะ เลี้ยงได้ยาวๆเลย สวยอะ โอ้ อันนี้เป็นไม้อวบน้ำนะคะ นี่ โอ้ สวยอะ อันนี้กอเท่าไหร่คะ
โอ้กอเบ้อเริ่มเลยอ่ะ อุ๊ยตลาดต้นไม้ที่นี่ขายไม่แพงนะแล้วก็ไม้สวยมีคุณภาพด้วยอ่ะ ตื่นเต้นไงเพราะไม่ค่อยได้มา แทบจะไม่ได้มาเลยดีกว่านี่วันนี้คือแบบเอออยากมาเลยอะค่ะ สวยน่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็น โอ้ กุหลาบหิน อันนี้คือคุ้มเลยนะคะเขา ใส่มาให้เลยอะกระถางนึงมีตั้งสามสีนะซื้อกระถางเดียวจบเลยอะแล้วดูดอกแบบไซส์ใหญ่ด้วยนะ นี่เห็นไหมคะโห เนี่ยช่อก็จะงามๆเลยอันนี้ก็อยู่ได้ยาวๆเหมือนกันนะ พอดอกหมดแล้วเดี๋ยวเขาก็จะออกดอกได้ใหม่แต่ประเด็นคือเวลาเราอย่าไปรดน้ำเยอะเขาไม่ได้ค่อยชอบน้ำนะคะตัวเนี้ย
เดี๋ยวยัง
โอ้ดาราดาษมากเลยอ่ะ สวยอ่ะ ร้านน่ารักนะร้านสวยอะเดี๋ยวจะซื้อหนึ่งต้นอันนี้ใช่ไหมอันนี้สวยใช่ปะ
นี่ยาว ใหญ่กว่า
อ๋อพุ่มใหญ่ต้นใหญ่ อยากได้สีนี้แปลกดี มันไม่แก่แล้วหรอ หรือไง น้องบอกให้เลือกให้แล้วไม่เอา <laughs> อันนี้อ่ะ อันนี้ไหนดูดูนี่กันเฮ้ยอันนี้อันนี้นี่นี่ดอกเยอะอ่ะ อ๋อมันอยู่ด้วยกันนี่ อันนี้ดีไหม
ได้เลย
เอาอันนี้ดีกว่านี่ได้แล้วจ้า ค่ะอ่ะแพ็คเลยจ้าอันอันนั้นเท่าไหร่คะ ที่หิ้วไปอ่ะ
ร้อยห้าสิบครับ
อันนี้คือ
กุหลาบเวียดนามครับผม
โห สวยอ่ะเออเป็นคนชอบโอ้โห กระถางมาเริ่มเลย อยากได้อ่ะ ก็อยากได้ต้นนี้ด้วยอันนี้คือกุหลาบเวียดนาม เนี่ยค่ะฟอร์มเริ่มเลยร้อยห้าสิบบาทโอ้อยากได้ เอาดีกว่าปุ๊บมันอยู่ได้แล้วโอ้มันเริ่มข้างล่างมันเริ่มเหลืองๆแล้วเนาะ ก็คือพอมันแก่พี่ก็ตัดแต่งตัดแต่งใช่ปะ สวยเนี่ยพุ่มเริ่มเลยอ่ะเอาดีกว่า ก็ร้านนี้ก็จะขายต้นไม้แบบน่ารักน่ารักอุ้ยต้นอะไรอ่ะ เอ้ยอันนี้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  นี่นี่แปลกค่ะ แต่น่าจะเลี้ยงยากอยู่นะเนี่ยมันน่ารักดีอ่ะ นั่นมันแต่ว่า เนี่ย ไม้นอก สวยๆเลย ร้อยห้าสิบใช่ปะอันเนี้ยแล้วก็เอ่อ
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบบาท
บาท
ต้องเปลี่ยนกระถางไหมอ่ะ
เป็นกระถางได้เลยครับ
เนาะ เดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อน ตัวเองจะปิดร้านแล้วใช่ไหม เดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อนโอนหาใคร โอนเข้าเสาต้นไหนเดี๋ยวจ่ายเงินสดเลยก็ได้ค่ะ ก็ที่นี่เขาก็จะเป็นล็อกๆนะคะอย่างร้านนี้เป็นร้านสวนแก้วใช่ไหมคะชื่อร้านสวนแก้วเงินเนาะก็ จะขายต้นไม้ที่เป็นแบบ ร่มรำไร ประมาณนี้ค่ะ เป็นคนชอบดูดอกไม้ค่ะก็เลย จะแวะร้านที่มีดอกไม้ก่อนเนาะ ก็อันนี้ เดี๋ยวรีวิวให้นะคะเอ่อร้านอะไร เดี๋ยวถอยหลังก่อนร้านอะไรอ่ะ อุ้ยเตะต้นไม้เขา อาร์มเอเหรอ อาร์มเอไม้ถูกค่ะ อุ้ยต้นพริกโว้ ต้นใหญ่มาเริ่มเลยอ่ะ เจ็ดสิบบาทเองค่ะนี่ ต้นใหญ่ เอาไปนี่คือไปเก็บกินได้เลยนะเนี่ย อันนี้น่ารักค่ะ อุ้ยนี่น่ารักนี่ต้นอะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเลือกสวยๆ นี่ค่ะ อันนี้ต้นอะไรนะคะ เดซี่อะไรเอ่ยแม่ค้า อันนี้ต้นอะไรคะ เนี่ย
นี่เดซี่ค่ะ เดซี่สีแดงค่ะ
น่ารักดีเนาะ อันนี้เท่าไหร่คะ ห้าสิบบาท อยู่ได้นานไหมอ่ะ อยู่ได้นานเนาะ น่ารักเชียว เดี๋ยวพาเดินชมค่ะ อันนี้จะเป็นแบบ โซนสมุนไพรใช่ไหม อันนี้ก็ น่าจะใบไทม์ไหม อันนี้จะเป็นแนว อ๋อ นี่ลาเวนเดอร์ อันนี้จะเป็นไฮบริดนะคะ ลาเวนเดอร์ไฮบริด ห้าสิบบาทค่ะ แล้วก็โรสแมรี่ อันนี้จะเป็น cooling ค่ะ ผักแคลนะคะ โอ้นี่มันโตแล้วเนาะ ก็จะมีมีใบพันธุ์สีม่วง จริงๆปลูกผักแคลนี่อายุยืนอยู่นะคะ ปลูกได้นานเลย แล้วก็กินทีละใบ ทีละใบไปค่ะ ชอบดูดอกไม้ค่ะ มันสดชื่น น่ารักอ่ะ เดซี่สีม่วง ร้านนี้บอเดี๋ยวเรา ไปร้านอื่นต่อไป ที่นี่ลูกค้าเยอะนะคะ จอดรถกันเต็มเลยอ่ะ อันนี้มาร้านเถาวัลย์พันไม้ เถาวัลย์พันไม้ โอ้ ผัก ผักน้องผัก สวยจัง อันนี้ก็จะเป็นผักแบบว่าใบเขาก็น่ารักนะคะ ใบก้านสีส้มสีแดง ที่นี่จะขายสมุนไพรฝรั่งเยอะเลยอ่ะ อุ้ยโรสแมรี่ โอ้ ฟอร์มใหญ่เลยอ่ะ ห้าสิบบาทเองอ่ะ ฟอร์มดีดี พุ่มสวยมากเลย พุ่มสวยอ่ะ โอ้พริก โห โอ้โห ต้นใหญ่อ่ะ ต้นใหญ่จัง สีม่วงพริก ก็ตรงนี้จะเป็นโซนสมุนไพรทั้งหมดเลยนะคะ เอ่อ ลาเวนเดอร์ อันนี้จะเป็นสายพันธุ์กูดวินนะคะ อุ๊ย ต้นไม้ที่นี่ราคาดีอะ โห นี่ถ้าใครอยากได้แบบ โรสแมรี่กอ กอเบิ่มๆเนี่ยอันนี้เลยค่ะ กระถางใหญ่มาก เออ คือแบบว่าแทบไม่มีโอกาสได้มาที่นี่เลยอะค่ะ จริงๆอยากมาตั้งนานแล้ว เนี่ยตลาดต้นไม้ซอยวัดพระเงิน สวย อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ ลาเวนเดอร์อีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ อันนี้ให้ดอกแล้วด้วยอะ กอใหญ่มากเลยอะ แต่ว่าไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะคะ ลาเวนเดอร์ แล้วก็ เป็นมิ้นท์ค่ะ ยู เอส Mint เป็น เป็นแบบสมุนไพรฝรั่งเนาะ แคล ผักแคล สามต้นร้อย อุ้ยน่าเดินนะคะเนี่ยตลาดนี้น่าเดินจัง ส่วนใหญ่จะไปแต่คลองสิบห้ารังสิตนะ ไม่ค่อยได้มาที่นี่เลยอะ มาแล้วตื่นเต้นเลย ตื่นเต้นเลยค่ะ พาสเล่ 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 โอ้ยน่ารัก เป็นคนชอบดอกไม้ อู้ ลาเวนเดอร์ อันนี้จะเป็นพันธุ์แทนตาต้าค่ะ แทนตาต้า ก็ให้ดอกแล้วเหมือนกัน แต่ดอกเขาจะ ม่วงอ่อนๆเนาะ เนี่ยค่ะ กอนี้เลย พุ่มแบบนี้เลยค่ะ เจ็ดสิบบาทเองอ่ะ พุ่มเบ้อเริ่มเลย ตลาดที่นี่ราคาดีอ่ะ ราคาดีเลย น่ารักไหม น่ารักเนาะ โอ้ สวย
มันจะชมพูมากเมื่อโดนแดดหรือว่าไง
อืม สวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ ยิ่งอยู่ด้วยกันยิ่งน่ารักเลย นี่ค่ะ เป็นดงเลยค่ะ ราคาดีด้วย อืม อันนี้เท่าไหร่คะเนี่ย ฮะ จริงเหรอ โอ้ราคาดีมากเลยอ่ะทุกคนเจ็ดสิบบาท ไม่แพงเลย เจ็ดสิบบาท เนี่ยมันตูมๆไหม อุ้ยที่นี่ต้นไม้ที่นี่ราคาดีอ่ะ ตื่นเต้นนะเนี่ยเพราะว่าไม่ค่อยได้มา อันนี้เป็นสวนเลมอนนะคะเนี่ยเป็นไม้นำเข้าอ่ะน่าจะไม้จีนนะ นี่ก็น่าจะห้าโมงแล้วค่ะ ตลาดวายเอาใส่ถุงเสร็จแล้วเหรอ
ใช่แล้ว
เอาตายละ โอเค ได้ของแล้ว จอดรถที่ไหนก็ไม่รู้จำไม่ได้ เดี๋ยวเดินแป๊บหนึ่ง
สามร้อยห้า
ฮะ
ร้อยห้าสิบ
อ๋อ ยังไม่ได้เอาเงินทอน เอาตายแล้ว จะไปแล้วลืมเอาเงินทอน เสียตังค์เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะมาอีกร้านหนึ่ง รีวิวให้นะคะ ร้านนี้จะเน้นขายไม้อโกนิมาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็เป็นไม้ลำไร
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็ไม้ไทยด้วยเนาะ ไม้ไม้ไทยไหม
ใช่ค่ะ
ก็จะเลี้ยงง่ายเราอยู่ได้ยาวๆเดี๋ยวขอเข้าไปข้างในหน่อยนะคะ
ค่ะ
สวยนะเนี่ยถ่ายรูปแป๊บนึงปึ๊บ อย่าง ไอ้ต้นใบขาวๆต้นอะไรคะ
อันนั้น Super White ค่ะ
Super White
ค่ะ
ขออนุญาตวาง
Super Red Baby Pink
อย่าลืมเตือนด้วยนะคะ <laughs> เดี๋ยวไม่เอากลับบ้านบ้านไกล <laughs> ข้ามจังหวัดมาเลยค่ะ อันนี้คือ Super White
ใช่ค่ะ
Super White กระถางเท่าไหร่คะ
สามต้นร้อยค่ะ
อุ้ยสามต้นร้อย เนี่ยต้องเอาไปอยู่ด้วยกันกับ Super Red เนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ Super Pink ใช่ไหม
ค่ะ
โอ้สามสามพี่น้องเลย ก็จะเป็นไม้แบบร่มๆเลี้ยงง่ายๆ แล้วก็ไม่ต้องรดน้ำบ่อยด้วยนะคะ ก็ ทิ้งๆขว้างๆได้อยู่ แต่ว่าต้องเลี้ยงในแบบว่าที่ร่มรำไรนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวแดดแรงๆแล้วใบเขาจะไหม้ เฮ้ยจะบอกว่าตลาด พระเงินต้นไม้ราคาดีมากเลยอะ คือถ้าเกิดว่าจะแต่งบ้านทำสวนอะไรเงี้ย ก็ขับรถแล้วมาขนทีเดียวก็ก็คุ้มอยู่นะคะ โอ้ อันนี้น่าจะเป็นต้นกุมาร กุมารอะไรคะ อันนี้กุมาร
กุมารแดงเรียกทรัพย์ค่ะ
กุมารแดงเรียกทรัพย์ด้วย คือคนไทยจะนิยมปลูกไม้มงคล มีกวักมรกตดำด้วย กระถางกำลังน่ารักเลยพุ่มดีด้วยดู อันนี้เท่าไหร่คะห้าสิบบาท
ห้าสิบ
โอ้ เป็นพุ่มเลยค่ะ ราคาดีด้วย โอ้ ตลาดที่นี่น่ามา ต้นไม้สวยแล้วก็ไม่แพง ไม่แพงนี่คือไม่แพงจริงๆด้วยนะ
ใช่ใช่ ตลาดขายส่ง
เออ ใช่ เพราะเป็นตลาดขายส่งค่ะ ก็คือลูกค้า ลูกค้าปลีกก็จะได้ซื้อในราคาที่ถูกอะ อาจจะไม่ได้ถูกเท่าแม่ค้าหรอก แต่ว่าก็ได้ถูกอยู่ดีอะ อืมๆราคาดีเลยค่ะ อันนี้ร้านอันนั้นลืมอีกแล้ว
เป็น
ร้านร้านแก้วตาไม้ใบนะคะ ก็จะเน้นขายไม้ใบ เดี๋ยวเอาต้นไม้ก่อนค่ะ เดี๋ยวลืม <laughs> โอเค ร้านนี้เอ้ยร้านนี้เขาสว่างดีนะคะ อ๋อเขาไม่มีสแลม ห้าโมงแล้ว อุ๊ยร้านนี้สวยค่ะ จะเน้นขายอุ๊ยนี่ห้าสิบบาท โอ้ ราคาดีนะเนี่ย เนี่ย ฟอร์มดูฟอร์มเนี่ยเอาไปขยายใส่กระถางใหม่นะคะ ราคา เออต้นมันก็จะสวยขึ้น ดูใหญ่ขึ้น แล้วก็ โอ้โฮ โอ้โฮ นี่ฟอร์มแบบ หัวเบ้อเริ่มเลยค่ะ อันนี้ ยี่โถไหมอะ ตัวเองขาอย่างงี้ ฟอร์มอันเนี้ยเท่าไรคะ สามพันแปด รวมกระถางด้วย โอ้โฮ แล้วดูต้น กี่ปีเนี่ย สิบปีขึ้นไป โอ้โฮ สวยอยู่นะ เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปข้างในนิดหนึ่งนะคะ อันเนี้ย โอ้โฮ อันนี้เป็นแบบ เป็นฟอร์ม tree เลยอะ อันนี้สวยค่ะ ตัวเองค่ะ อันนี้เท่าไรคะ หมื่นห้า หมื่น หมื่น หนึ่งหมื่นห้าพันบาท โอ้ มันเป็นฟอร์ม tree เลยอะค่ะ เนี่ย ดู ให้ดู ให้ดู ปลูกเป็นไม้ยืนต้นเลย สวยนะคะเนี่ยดู โอ้ ร้านนี้เขาก็จะเน้นแต่ ต้นนี้เนาะ เป็นไม้แบบ เนี่ยค่ะดู โอ้โฮ อันนี้เป็นไม้มงคลเลยนะ คนจีนชอบปลูกใช่ไหม แล้วก็ทิ้งๆขว้างๆด้วยนะคะเนี่ยไม้แดด ชอบแดด ไม่ต้องรดน้ำบ่อย อุ๊ย ต้นนี้สวยจริงๆเลย หมื่นห้า สวย ไป งั้นเดี๋ยวเราไปร้านต่อไป ถุงต้นไม้ เดี๋ยวลืม ห่วงมากเลย ต้นไม้ของเรา เอาไปด้วย ขอบคุณนะคะ ยอยเก็บร้านกันแล้ว เดี๋ยวคราวหน้ามาใหม่ คราวหน้าจะมาเร็วๆ ยังมีอีกหลายร้านยังไม่ได้เดินเลยอ่ะ เดี๋ยวไว้คราวหน้ามาแก้มือใหม่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นขายแบบสนเนาะ ใครชอบสนต้องมานะเนี่ย อุ๊ย มีอากาเว่ด้วยค่ะ นี่อากาเว่ โอ้ อืม ไปแล้วเดี๋ยวคราวหน้าพามาเที่ยวใหม่เนาะ แก้มือ แก้มือ จอดรถไว้ไหนอ่ะ จำไม่ได้ จอดรถไว้ไหนเอ่ย น่าจะด้านหน้านะ เนี่ยค่ะ พอเขาเก็บร้านแล้ว ไว้มาใหม่ ร้านข้างหน้าเราเนี่ยค่ะ ตรงขวามือเนี่ยร้านใหญ่มาก แล้วต้นไม้เยอะมากเลย เคยมาตอนนู้น ไว้มาใหม่ ไว้มาใหม่ วันนี้เลยเสียตังค์แค่นี้เลย โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวไว้ คราวหน้าเราเจอกันใหม่อีกทีนึงนะคะ ขอบคุณนะคะ ติดตามกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ